โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมและในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่สิบก็จะมาทำการสรุปอัปเดตนะครับผม Halloween Part 2กันนั่นเองนะครับผมซึ่งในอัปเดตนี้นะครับผมมีตัวละครเข้ามาใหม่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมแล้วก็มีโหมดใหม่ให้เราเล่นด้วยนั่นเองนะครับผมมา
และก่อนเข้าไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง 10 บาท Gaming ด้วยนะครับ
เดี๋ยวพี่สิบพาไปดูตัวละครกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมว่ามีตัวละครอะไรเข้ามาบ้างนะครับซึ่งตัวละครจะมีเป็นตัวละครระดับ Secret 2ตัวนะครับผมตัวละครแรกนั่นก็คือคาตาคุรินะครับผมตัวละครที่2ก็คือพี่สิบลืมชื่อมันเฉยเลยว่ะคือรูรุตใช่ไหมรูรุต นะครับถ้าพี่สิบจำชื่อไม่ผิดนะรูรุตนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวละครระดับ Mythic 3ตัวนะครับผมก็จะมีเป็นฮิดันนะครับมีตัวละครเป็นตัวผีนะครับผมโกสแซนนะไม่รู้ชื่ออะไรนะแล้วก็ตัวละครเป็นแมวนะครับผมบูจากเรื่องอะไรใครรู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวละครระดับ Legend นะครับผมทั้งหมด2ตัวนั่นเองนะครับผมนั่นก็คือตัวละครอย่างมิสเตอร์ซาตานนะครับผมแล้วก็ตัวละครอย่างอควานะครับผมเป็นตัวละคร ระดับ Legend นะครับผมนอกจากตัวละครแล้วนะครับผมในอัปเดตนี้ยังค่อนข้างพิเศษเลยครับทุกคนซึ่งมันจะมี skin มานะครับผมให้เราทำการสุ่มนะครับผมทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับผมทั้งหมด8 skin นี้นะครับผมเราไม่ต้องเสียตังค์นะเล่นกิจกรรมอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับแล้วก็ไปสุ่มได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็จะมีในส่วนของตัว skin อีกหนึ่ง skin นะครับผมซึ่งเป็น skin ในส่วนของตัว bundle นะครับเราจะต้องทำการเติมนั่นเองนะครับเป็นตัวละครของรูรุตนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะเป็นของ EVO นะครับผมพร้อมกับในส่วนของตัวซองจดหมายการันตีนะครับผมของตัวละครคาตาคุรินะครับผม75รอบนะครับผมแล้วก็ตัวละครรูรุตนะครับผม30รอบ30รอบนั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะครับผมว่ามีอะไรบ้างแล้วก็อยู่อะไรอยู่ตรงไหนนะครับผม
และหากใครที่ขี้เกียจเล่นขี้เกียจฟาร์ม ลองไปดูที่ร้าน DZEEDSHOP ได้นะครับ มีบริการรับฟาร์มและไอเทม Roblox map ต่างๆ แถมยังรับกด gift game pass อีกด้วย แต่ถ้าคุณไม่มีเวลาในการเล่นแต่อยากที่จะปล่อยบอท AFK เกมนะครับผมพี่สิบแนะนำเลยครับผม UgPhone นะครับผมไม่ว่าคุณจะปิดคอมหรือไม่มีเน็ตนะครับก็สามารถฟาร์มได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย
สำหรับอีเวนต์ในส่วนของตัวฮาโลวีนนะครับผมก็คือยังเล่นเหมือนเดิมเลยครับเราเอาแต้มฟักทองมานะครับผมแล้วก็สามารถเอามาแลกเป็นในส่วนของตัว candy ได้นะครับผมซึ่งอัตราการแลกก็จะเป็น2ต่อ1นั่นเองนะครับผมเนี่ยทุกคน ในส่วนของตัว2ฟักทองนะครับผมสามารถแลกเป็น1ในส่วนของตัว1 candy นั่นเองนะครับเรามาดูในส่วนของตัวร้านค้ากันบ้างดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับจะมี reroll ถ้าพี่จำไม่ผิดน่าจะมีอยู่ที่ประมาณ200 reroll มั้งครับทุกคนแล้วก็จะเป็นแคปซูลนะครับผมแคปซูลทำอะไรได้เดี๋ยวพี่สิพาไปดูนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัว Star Curve นะครับผมในส่วนของตัว Cubit นะครับที่ว่าเอาไว้สุ่ม re stat นะครับผมนี่ครับ2อันนะครับแล้วก็จะเป็นของ EVO ตัวละครต่างๆนะครับผมนี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวฮิดันเป็นตัวโกรสนะครับผมแล้วก็เป็นในส่วนของตัวแมวใช่ไหมแล้วก็เหมือนเดิมครับเป็นน้ำยา lucky แล้วก็ตัวแคปซูลนะครับผมก็อย่าลืมมาแลกกันให้หมดเลยนะครับ มาไอตัวแคปซูลนี้ทำอะไรได้ครับผมไอตัวแคปซูลนี้ก็คือมันคือไอตัวตู้ summon นั่นเองครับแต่ว่ามันมาในรูปแบบแคปซูลมันจะทำให้เราสามารถนะครับผมเปิดตัวละครได้ไวขึ้นนั่นเองครับผมเราสามารถแลกเท่าไหร่ก็ได้อย่างพี่สิบจะแลกไปสัก10,000แล้วกันนะครับผมconfirm นะครับก็โดนไปทั้งหมดประมาณล้านกว่าแลกได้จิว7,000นั่นเองนะครับไม่พอ10,000นะหรือว่าถ้าหากทุกคนนะครับไม่อยากแลกทุกคนก็มากด summon ที่ตู้ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับผมนี่มันจะเป็น banner 3นะครับผม ซึ่งอัตราการ drop ครับผมก็เนี่ยครับสำหรับพี่สิบเติมในส่วนของตัว game pass shiny ก็มีโอกาสได้ shiny 3% ครับผมก็จะเป็นตัวละครอารูคาดเหมือนกับตู้แรกครับผมแต่ว่าตัวละครระดับ mythic จะเปลี่ยนครับนี่เปลี่ยนและที่สำคัญนะครับผมในแคปซูลอันนี้ครับมีโอกาสได้ skin ครับก็จะเป็นตัวละครเป็น skin ของโบลี่นะครับโอกาส 0.02% นะครับผม skin ของตัวละครเทนเงินกับตัวละครทรงนะครับผม 0.2% skin ของตัวละครลอยนะครับผมกับอิจิโกะนะครับผมอยู่ที่ 2% นะครับแล้วก็เป็น skin ของโทโจนะครับผมโทจินะครับนี่ 16% นะครับ แล้วก็ skin ของแชงนะครับผมกับตัวละครเกโทนะครับผม 8.6% นี่ครับผมซึ่งพอสุ่มมาแล้วครับทุกคน skin มันจะมีค่อนข้างหลายสีนะพี่สิบให้ดูเลยนะพี่สิบได้ครบทุกอันแล้วนะครับก็คือพวกตัวละครนะครับอย่างรอยครับมันก็จะมีหลายสีให้เราเลือกก็แล้วแต่ทุกคนว่าจะใส่สีอะไรนะครับผมตัวละครเกโทนะครับผมเนี่ยก็จะมีเป็น skin แบบนี้ครับเป็นเหมือนแฟรงเกนสไตน์มั้งตัวเกโทเนี่ย ก็เลือกใส่ไปได้เลยอย่างพี่สิบจะใส่ลองใส่ให้ดูนะครับ เป็นสีเขียวประมาณนี้ นี่ครับ เนี่ย color อันนี้เขาจะบอกว่า color เป็นสีอะไรนะครับผมแล้วก็เนี่ยตัวละครโทจิครับก็กดใส่ไปได้เลยหากมีตัวละครเนี่ย ใส่ตัวละครไปก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน โอเค นอกจากในส่วนของตัวเรา summon ตรงนี้ใช่ไหมแล้วในส่วนของตัวแคปซูลครับเดี๋ยวพี่สิบจะเปิดให้ดูนะเมื่อกี้พี่สิบแลกมาประมาณ 7,000 กว่าแคปซูลนะครับผมโอเคครับในส่วนของตัวแคปซูลนะครับผมเราสามารถกดใช้ได้เลยนะครับ rate อัตราการ drop ก็เหมือนกันครับนี่ทุกคนโอกาสออกตัวละครนะครับผม skin secret 0.02 mythic 0.2 นะครับผม Crusader ก็1ใน 20,000 ครับผมก็คิดว่าน่าจะมีการันตีเช่นเดียวกันครับเราสามารถกด max ไปได้เลยซึ่งอัตราการคำนวณตรงเนี้ยพี่สิบไม่แน่ใจว่ามันคำนวณจากอะไรครับเพราะว่าอย่างกระเป๋าในช่องพี่สิบครับมันก็เหลืออยู่ที่ประมาณ218ใช่ไหมหรือว่ามันอาจจะไปคำนวณพร้อมกับในส่วนของตัวเนี่ยครับนี่หรือเปล่า skin หรือเปล่านะครับผมอันนี้พี่สิบก็ไม่แน่ใจนะก็คือประมาณกระเป๋า skin บวกกับกระเป๋าส่วนของตัว unit นะครับผมรวมกันแบบนี้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวพี่สิบจะลองใช้ให้ดูนะครับ แล้วก็ก่อนใช้นะครับทุกคนเดี๋ยวพี่สิบจะแนะนำอีกอย่างนึงครับนั่นก็คือในส่วนของการตั้งค่า auto sell นะครับถ้าหากใครได้ skin ระดับไหนที่ต้องการแล้วนะครับผมก็อย่าลืมตั้งค่ากดปิดนะครับสมมุติเราต้องการขายตัวละคร skin ระดับ rare epic แล้วก็ legend นะครับผมเราก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าในส่วนของตัวแคปซูลนะครับมันใช้ค่อนข้างเยอะครับมันเลยทำให้กระเป๋าเราเต็มค่อนข้างง่ายครับผมเนี่ยพี่สิบกดให้ดูนะกด max นะ231นะครับมันก็จะได้ skin ต่างๆรวมกัน231อันนะครับผมแล้วเราก็ใช้กันต่อครับนี่กดไปเดี๋ยวพี่สิบกดให้ดูนะนี่229ก็ได้เป็นตัวละครครับผมซึ่งมีโอกาสได้จะเป็นตัวละคร shiny ด้วยครับเดี๋ยวพี่สิบให้ดูว่าตัวละคร shiny กับตัวละครธรรมดาแต่ละตัวต่างกันยังไงนะครับผมพี่เปิดให้หมดเลยแล้วกันนะ นี่ เปิดป้ายเมื่อกี้ได้ skin ของเทนเยนมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ฮิดันนะครับตอนนี้คือพี่สิบขาดฮิดัน shiny ซึ่งไม่รู้ว่าฮิดันมันมี shiny หรือเปล่านะทุกคน ใครมีน้ำยา boost lucky ก็อย่าลืมใช้ไปนะครับผมเพิ่มโชคนะครับ อันนี้ครับเปิดป้าย ได้ skin ส่งมานะครับผมลุ้นก็คือใครได้ตัวละคร skin อะไรแล้วก็อย่าลืมขายทิ้งไปก็ได้นะครับผมจะได้แบบ ตั้งค่าไว้จะได้แบบไม่รกกระเป๋านะครับทุกคน นี่ครับ เปิดไปเหลืออีก 5,000 เอ้ยเหลืออีก 5,000 อย่าบอกนะว่า พี่สิบจะไม่ได้อารูขาด ไปต่อ 4,400 เดี๋ยวโดนการันตีแน่เลย โอเคครับทุกคนตอนนี้เหลือ500สุดท้ายแล้วนะครับผมตัวละครอารูขาดยังไม่โผล่เลยอ่ะทุกคน ซึ่งก่อนหน้านี้พี่สิบเกือบกดไปประมาณ10,000อะนะ โอเคไป130สุดท้ายนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับทุกคนมาเดี๋ยวพี่สิบจะให้ดูตัวละครแต่ละตัวครับผมหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับผมขอ ลองเช็คอลูคาดดิอลูคาดไม่มาจริงด้วย นะครับผมนี่จะเป็นตัวละครของฮิดันนะครับซึ่งพี่สิบได้มาค่อนข้างเยอะเลยแต่ไม่เจอ shiny เลยครับทุกคนแต่ว่าตัวละครที่เหลือครับพี่สิบได้ shiny ครบหมดเรียบร้อยแล้วนะอย่างโกรสนะครับผม shiny ก็จะเป็นสีขาวนะครับนี่ได้มา2ตัวเลยนะครับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งตัวนะครับผมนั่นก็คือตัวละครบลูนั่นเองนะครับผมหรือว่าแมวนะครับผมนี่ shiny ก็จะเป็นใส่หมวกแบบนี้นะครับผมค่อนข้างสวยงามนะครับนี่ได้มา2อันแสดงว่าฮิดันไม่น่าจะมี shiny นะครับพี่สิบขอเดานะว่าไม่มี shiny นะครับผมมาแต่ก่อนอื่นนะครับผมเดี๋ยวพี่สิบจะพาทุกคนนะครับผมไปใส่โค้ดกันก่อนเลยนะครับผมซึ่งอัปเดตนี้นะครับจะมีโค้ดมาทั้งหมด4โค้ดนะครับผมพี่สิบใส่ไปแล้ว3โค้ดเหลืออีก2โค้ดนะครับผม สำหรับโค้ดที่1นะครับทุกคนก็ใส่ตามพี่สิบได้เลยครับผม Halloween Part 2นะครับผมโค้ดนี้นะครับจะได้อะไรได้น่าจะได้ reroll นะเท่าไหร่พี่สิบจำไม่ได้แล้วนะครับผมแล้วก็โค้ดที่2นะครับผมชื่อว่า HALLOWEENSPECIAL นั่นเองนะครับผมซึ่งโค้ดนี้ครับมีเงื่อนไขก็คือจะต้องเลเวล50 ถึงจะสามารถใส่ได้นะครับได้ทั้งหมด 75 reroll เลยนะครับทุกคนแล้วก็โค้ดที่3นะครับผม PART2DELAY นะครับผมนี่โค้ดนี้ครับทุกคนสามารถใส่ได้เลยนะใครที่ไม่สะดวกพิมพ์ก็ไปก๊อปเอาได้นะครับผมพี่สิบพิมพ์เอาไว้ใน description ให้เรียบร้อยแล้วนะครับโค้ดนี้ใส่ได้เลเวล50นะครับผมจะได้ทั้งหมด50 reroll นะครับผมแล้วก็โค้ดสุดท้ายนะครับผมชื่อว่า BUGSPATCH นะครับผมโค้ดนี้ได้ทั้งหมด10 reroll นะครับผมพี่สิบใส่ก่อนนะครับนี่10 reroll 5,000 candy แล้วก็ 1,000 gem นะครับผมก็อย่าลืมไปใส่กันเลยนะครับ โอเคครับทุกคนแล้วก็เหลืออีก2ตัวละครใช่ไหมก็คือคาตาคุริกับรูรุตนะครับผมแต่ละตัวหาจากไหนนะครับผมสำหรับตัวละครคาตาคุรินะครับทุกคนจะต้องเข้าไปเล่นในโหมด Legend Stage นะครับให้วาร์ปมาที่โซน Play นะครับนี่โซนเข้าไปแล้วก็กด Legend Stage ด่านสุดท้ายนะครับจะมีแค่ด่านเดียวมีโอกาสได้คาตาคุริอยู่ที่ 1.25% นะครับผมแล้วก็มีการตีอยู่ที่75ตัวนั่นเองนะครับสำหรับคาตาคุริจะเป็นธาตุนะครับผมกายภาพแล้วก็เวทในตัวนะครับผมถือว่าเป็นตัวละครที่เล่นง่ายมากเลยครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของตัวละครรูรุตนะครับทุกคนจะต้องวาร์ปไปที่ raid นะครับนี่ครับมันจะเหมือนกับตัวละครจากเรื่องสกาโมโต้ครับนี่วาร์ปมาได้เลยหลังจากนั้นก็เข้ามาครับใน raid ครับก็จะเจอเป็น raid ด่าน2ครับมีโอกาสได้รูรุต 1% แล้วก็มีการตีอยู่ที่30นั่นเองนะครับผมตัวละครรูรุตจะเป็นธาตุกายภาพกับสายฟ้านะครับผม recommend ก็คือธาตุที่เหมาะสำหรับการเอาไปตะลุยด่านนี้นะครับผมก็จะเป็นธาตุแอร์นะครับผมกับธาตุตัว light นะครับผมหรือว่าสายฟ้านั้นธาตุแสงนะครับผมประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็ในส่วนของตัว พี่สิบขอเช็คซิโอเคมันจะอยู่ในโซน play นะครับผมมีระบบในส่วนของตัว Transfer Shiny มาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนี่ Transfer Shiny ใครมีตัวละคร Shiny ตัวไหนนะครับผมก็เอามาใส่ได้นะครับผมโอนย้ายพวก Shiny ต่างๆนะครับผมอยู่ในโซน play ตรงนี้นะครับก็คืออัปเดตนี้คร่าวๆหลักๆก็จะมีแค่ประมาณนี้ครับเป็นการลง raid แล้วก็ลง Legend Stage หาตัวละครนะครับผมแล้วก็ลงอีเวนต์เพื่อที่จะสุ่มตัวละครพวกตัวนี้ครับนี่3ตัวนี้เลยส่วนใครที่ยังไม่ได้อลูคาดนะครับผมก็สามารถสุ่มได้ทั้ง2ตู้เลยนะครับผมอัปเดตนี้พี่สิบรู้สึกว่าภาพมันกระตุกกระตุกหรือว่ามันเป็นที่คอมพี่สิบก็ไม่รู้นะไม่แน่ใจนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ครับพี่สิบก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขออนุญาตไปฟาร์มหาตัวละครนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายยาฮู